สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พบกับมดเนาะมื้อนี้มดพาเพื่อนๆมาดู อนุสาวรีย์พ่อขุนบางกลางท่าวหรือว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อันนี้เป็น สิ่งที่ประดิษฐานอยู่ที่อำเภอนครไทยเป็น คือแบบว่าเขาเอิ้นว่าอย่างก็ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองใครอีมาขอพร ถ้าอยากให้ส้มพร มดมีบอกอยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวมดขอไว้ท้ายคลิปเนาะอันเนี้ยว่าเอาอะไรมาขอพรคือว่าเขาอีเอาอีบนท่านนะว่าด้วยไม่ยังมันอีถึงอีสำเร็จไปตอนนี้เขาไปไหว้หลวงพ่อกันก่อนไป อันนี้มดอีให้ดูวิวรอบๆเด้ วิวรอบๆรอบๆก็อีเป็นน้ำ อันนี้เขาอีมาปล่อยปลา เขตอภัยทานอะไรประมาณเนี้ย มดบอข้อเว้าเรื่องประวัติเนาะมดยานประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงเพราะว่ามดบ่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่มดก็ข้อแค่ทำคลิปแค่ว่าเอาเท่าที่มดฮู้ว่าคือว่าท่านโปรดปรานอะไรโปรดปรานอีหยังประมาณเนี้ยท่านโปรดปรานสิ่งที่ท่านโปรดปรานน่ะมดอีเล่าให้ฟังในท้ายคลิป <laughs> ตกหลุมอย่าว่ากันดิ ท้ายคลิปเดี๋ยวมดอีเล่าให้ฟังว่าท่านโปรดปราน อะไรมากที่สุดถ้าคนที่มาข้อเนี่ยอยากได้อะไรเนี่ยต้องบนกับท่านในสิ่ง เนี้ยถือว่าท่านมักไล่เนี่ยเนาะเราดูวิวรอบๆสวยงามมากเป็น อันนี้เป็นที่พึ่งทางใจของคนอำเภอนครไทยเลยจ้ะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวมดพาขึ้นไป ตอนนี้มีคนมาขอพรอยู่เนาะ เดี๋ยวมดก็ไปขอพรคือกันมดก็มาขอพรวันนี้มดตั้งใจมาขอพรท่าน แล้วก็ฝนสายฝนก็กำลังตกลงมาโปรยปลาย ดูวิวรอบๆกันเนาะสวยสวยแล้วก็อีกไหมวันที่25นี่เขาก็อีมีประเพณี งาน25พฤศจิกาเนาะเอ้ยตุลาพูดผิด ขออภัย เขาอีมีงาน มาดูองค์ท่านใกล้ๆเนาะ นี่เข้ามาขอพรกัน มดอีบอกว่าหมดอีขอพรแล้วถ้าอยากให้สำเร็จก็คือว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนหมดข้อ มาไหว้ท่านก่อนเนาะ อุ้ยพี่น้องมื้อนี้มดมาขอพรฝนตกฝนย่อยเลยดูไหม มดอีเล่าให้ฟังเนาะดูวิวดูวิว ใครได้ผ่านไปผ่านมาที่อำเภอนครไทยอย่าลืมมาขอพรเด้ ท่านโปรดปานว่าวจุฬาเพราะว่าท่านเล่นว่าวเนาะ ว่าวจุฬาองค์ใหญ่ๆขอพรนะให้บอกท่านว่าอีหนำว่าวจุฬามาถวายรับรอง คนที่มาข้อนะเข้าใดกันไล่แล้วจ้ะ เนาะอันนี้คือพ่อคุณบางกลางท่าวเจ้านครพ่อคุณศรีอินทราทิตย์ณเมืองนครไทย ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาขอพรท่านเด้อก่อนอีไปแห่งใดก็มาขอพรท่านรับรองท่านฮักลูกหลานทุกคน ท่านก็ต้องเมตตา พาวนอ้อมรอบอนุสาวรีย์พ่อคุณศรีอินทราทิตย์หรือพ่อคุณบางกลางท่าวเนาะ เดี๋ยวเราดูรอบๆวิวสวยๆมีน้ำล้อมรอบเขาก็มาลอยกระทงกันตรงนี้นี่เนี่ย วันที่25นี่เริ่มงานวันแรกเนาะแล้วก็30มั้ง น่าจะ30วันลอยกระทงวันไหนก็วันนั้นแหละเขาอีมีงานทุกคืนใครอยากเที่ยวก็มาเที่ยวเด้ออำเภอนครไทย นี่เขาจับผ้าไว้รอแล้ว รอบด้วยพ่อคุณศรีอินทราทิตย์นี่ก็อีเป็นแม่น้ำเขาอีทำเป็นแม่น้ำอ้อมไว้ใครอีมาปล่อยปลาเขตอภัยทานป่าของคนทุกคนที่ปล่อยนี่เขาก็อยู่ในนี้บ่มีใครจับปลาเด้อ นี่ บริเวณล้อมรอบสวยงามมาก นี่อันนี้ด้านล่างถึงด้านล่างแล้วจ้ะ อันตรงนั้นที่เห็นที่มองเห็นอยู่นั่นแน่อันนี้นี่เป็นเข้าเอิญพิพิธภัณฑ์เนาะพิพิธภัณฑ์ของแต่ละตำบลที่มีของดีอะไรอีมีอยู่ในนั้น แต่ว่าเมื่อนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็คงบ่ได้เข้าไปดูเนาะ นี่เขาเตรียมงาน นี่วนล้อมรอบอันนี้ด้านข้าง จับผ้าสี่มุมสี่ข้าง อย่าลืมเด้อไข่อีมาข้อพรนะให้บนว่า ว่าวจุฬาตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวมาถวายท่านมักหลาย แล้วเฮาก็อีสำเร็จในพรอันนั้น ท่านอีโปดปาน ชมความงามก่อนกลับ นี่นี่จ้ะหมดบ่ขอเราประวัติศาสตร์เพราะว่าย่านประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงเอาแค่ความรู้เล็กๆน้อยๆที่หมดหูมาก็พอเนาะ คลิปนี้หมดก็ขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนสวัสดีจ้า